เราจะมา เรียนการใช้บทเรียนสำเร็จรูป เรื่องการเขียนสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูป กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลยะรัง เรียนเลยนะคะ ชุดที่ 1เป็นชุด คำที่ผสมด้วยสระอะนะคะ ไปเริ่มเลยกันเลยนะคะ นักเรียนถือชุดบทเรียนในมือแล้วใช่ไหมคะเปิดเลยนะคะ เปิดเลยหน้าแรกคำนำ นักเรียนก็จะเห็นคำนำแล้วก็สารบัญเอาละค่ะ ต่อไป หน้าสารบัญของเราก็จะมีอยู่สองหน้าใช่ไหมคะ จะมีทั้งเฉลย หลังจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนเสร็จแล้ว นักเรียนก็จะไปดูเฉลย สามารถไปดูเฉลยได้ว่านักเรียนทำได้กี่คะแนน ได้เท่าไหร่นะคะ ต่อไปมาดูแผนภูมิลำดับขั้นตอนของการใช้บทเรียน นักเรียนต้องทำยังไงบ้างนะคะ เป็นแผนภูมิ นักเรียนอ่าน อันดับแรกนักเรียนต้องไปอ่านคำแนะนำ อ่านจุดประสงค์ แล้วก็ทำแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วก็ศึกษาในบทเรียนนะคะ พอนักเรียนศึกษาเสร็จแล้วก็นักเรียนก็ไปทำแบบทดสอบหลังเรียน หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนไปตรวจคำตอบตรวจคะแนน ถ้านักเรียนไม่ผ่านการทดสอบ นักเรียนก็ต้องไปศึกษาบทเรียนใหม่ นะคะ เสร็จแล้ว นักเรียนก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกครั้ง จนกว่านักเรียนทำผ่านนะคะ ผ่านการทดสอบแล้วนักเรียนก็สามารถไปศึกษาชุดที่2 ชุดที่3 ต่อไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไป เป็นคำแนะนำการใช้บทเรียนนะคะ เป็นหน้าที่นักเรียนต้อง มีทั้งจุดประสงค์ นักเรียนต้องอ่านคำแนะนำก่อนใช้บทเรียนก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น นักเรียนก็ไปอ่านจุดประสงค์ว่านักเรียนจะ เรียนรู้อะไรในบทเรียนนี้บ้าง แล้วก็หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จนักเรียนต้องรู้อะไรบ้างถึงจะผ่านนะคะ การเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ต่อไปนักเรียนก็มาดู แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ นักเรียน เตรียมทำข้อสอบนะคะ แบบทดสอบ นักเรียนทำเพื่อทดสอบความรู้นักเรียนก่อนที่นักเรียนจะไปใช้บทเรียนนะคะ เห็น กระดาษคำตอบถูกไหมคะ หน้ากระดาษคำตอบ นะคะอยู่หน้า7ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ทำอ่านโจทย์ข้อที่1ข้อที่2จนถึงข้อที่10นะคะแล้วก็การลงไปในกระดาษคำตอบหน้าที่7นะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดู เนื้อหา ในกรอบที่เราจะศึกษานะคะก็ เข้าไปหน้าเท่าไหร่คะนักเรียนตอนนี้ อยู่หน้า8นะคะนักเรียนเปิดดูหน้า8เลย เป็นรูปการ์ตูนเป็นรูปการ์ตูน นักเรียนนะคะคุยกันใช่ไหมคะก็ให้นักเรียนลองอ่านบทสนทนาของ นักเรียน2คนนะคะเขาพูดถึงเกี่ยวกับสระอะว่ายังไง นักเรียนก็ เด็กผู้หญิงพูดว่าคำที่ผสมด้วยสระอะเขียนยังไงคะ ถามต่อไปเด็กผู้ชายก็จะตอบว่าจะถามต่อนะคะว่าคำที่ผสมด้วยสระอะมีตัวสะกดล่ะเมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดล่ะต้องเขียนยังไงล่ะ ต่อไปนักเรียนก็มาอ่านต่อเลยที่บนกระดานเป็นรูปบนกระดานนะคะก็นักเรียนก็อ่านจบเสร็จแล้วนักเรียนก็มาดูหน้าถัดไปเลยนักเรียนก็อ่านตัวอย่างคำนะคะอ่านตัวอย่างคำนักเรียนก็อ่านเสร็จแล้วสะกด เสร็จแล้ว นักเรียนก็มาตอบคำถามข้อที่1นะคะคำถามที่1ให้นักเรียนเนี่ยบอกสัก5คำที่นักเรียนอ่านมาเมื่อกี้นักเรียนก็ เขียนลงไปในนี้เลย นะคะ นักเรียนก็ เปิดหน้าถัดไปเลยนะคะ อยู่ในกรอบที่2กรอบที่2เป็นนิทานสระอะเรื่องอะไรคะ เรื่องของขวัญวันเกิดนักเรียนก็อ่านบทความอ่าน เป็น บทร้อยแก้วนะคะอยู่ใน กรอบสี่เหลี่ยมอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะให้นักเรียนอ่านเมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้วนักเรียนไปดูคำถามก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้นักเรียนเอาไม้บรรทัดหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาแล้วก็ขีดเส้นใต้ตรงกับคำที่มีสระอะแล้วก็มีตัวสะกดนะคะนักเรียนขีดเส้นใต้ นะคะอย่างเช่นคำว่าอะไรคะวัน วันโวอ่านวันนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ข้างล่างคำว่าวัน นะคะได้หนึ่งคำแล้ว ต่อไปคำอะไรอีก วันเกิดปีนี้แม่มีของขวัญคำไหนคะนักเรียน คำว่าขวัญ คำว่าขวัญใช่ไหมคะ ขอวอะโยขวัญนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ไป นักเรียนก็มาอ่านอีกบรรทัดที่2นักเรียนก็ถ้าเจอสระอะแล้วก็ผสมด้วย สระอะแล้วก็มีตัวสะกดนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ นะคะ ได้หรือยังคะขีดให้หมดทุกคำเลยที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้เลย นะคะต่อไป กรอบที่2นิทานสระเสร็จแล้วมาเข้าสู่เรื่อง กรอบสรุปเลยนะคะเขาก็จะสรุปว่าสระอะเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้หลังพยัญชนะต้นอย่างเช่น กะ จะ ปะ มะ เอาละค่ะเมื่อมีตัวสะกดมันก็จะเปลี่ยนรูปเป็นหมายหันอากาศเขียนไว้บนพยัญชนะต้นมีตัวอย่างเช่น กัด จัด ปัด มัดนะคะ ทำยังไงคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนประสมคำนะคะผสมคำคุณครูก็จะให้ผสมคำผสมคำ จากที่คุณครูให้คุณครู จะให้นักเรียนเนี่ยผสมเป็นคำนะคะมีพยัญชนะมีสระอะแล้วก็มีตัวสะกดนักเรียนก็ผสมคำให้เป็นหนึ่งคำนะคะตัวอย่างคุณครูให้ตัวอย่างคำว่า ตัก ตอเต่าสระอะกอไก่ ใช่ไหมคะผสมคำเป็นคำว่า ตัก ตักนะคะที่เหลือ10ข้อนักเรียนลงมือทำนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกที่2ต่อเลยนะคะ แบบฝึกที่2คุณครูให้ทำอะไรคะ ให้แยกส่วนประกอบแยกส่วนประกอบ คุณครูให้ตัวอย่างไหมคะ มีตัวอย่างให้ดูเลยคุณครูยกตัวอย่างคำว่าวัน วัน คุณครูให้คำว่าวันแล้วก็ให้นักเรียนแยกอันไหนเป็นพยัญชนะต้นอันไหนเป็นสระอันไหนเป็น พยัญตัวสะกดใช่ไหมคะมีวรรณยุกต์ไหมคะ ถ้ามีวรรณยุกต์นักเรียนก็ต้องใส่วรรณยุกต์ด้วย ทำแบบฝึกที่3เรามาดูกันว่าแบบฝึกที่3เป็นยังไงนักเรียนพลิกไปพร้อมๆกับคุณครูอธิบายนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำกัน แบบฝึกที่3คุณครูบอกว่าให้นักเรียนเติมตัวสะกดแล้วก็ให้จำด้วยจดเป็นคำนะคะ เติมตัวสะกดเติมตัวสะกดแบบฝึกที่3ต้องให้มีความหมายนะคะเป็นให้มีความหมายด้วย for fun คุณครูยกตัวอย่างคำว่าฟังนะคะฟัง for fun ไม้หันอากาศก็คือสระอะใช่ไหมคะมันแปลงร่างไปเป็น ไม้หันอากาศแล้วก็ มีตัวสะกดไหม นักเรียนก็เติมตัวสะกดเองเลย คุณครูใส่ไปคำว่า คุณครูใส่ไปพยัญชนะอะไรคะงองูถ้านักเรียนจะใส่ไปพยัญชนะอื่นได้ไหมได้อย่างเช่นฟัน ใส่นอนหนูลงไปได้เพราะมีความหมาย ต่อไปข้อที่1คุณครูให้คำให้พยัญชนะต้นก็คือหอหีบ หอหีบคุณครูให้พยัญชนะต้นไปก็คือหอหีบ แล้วสระ อะนะคะแปลงร่างเมื่อมีตัวสะกดเป็นไม้หันอากาคำว่าอะไรบ้างคะ หันได้ไหมเอ่ยหัน หัด ใช่ไหมคะ อาจจะใส่นอนหนูก็ได้ใส่ดอเด็กก็ได้ เพียงแค่ให้มีความหมายข้อที่3วอแหวนไม้หันอากาศวอแหวนวออะอะไรบ้างที่สะกด ได้นะคะวออะโงวังได้ไหมวออะโนวันได้ไหมวออะโดวัดแล้วแต่นักเรียนใส่เติมลงไปข้างหลังให้เป็นตัวสะกดนะคะแต่ต้องมีความหมายด้วย นักเรียนเข้าใจไหมคะ แบบฝึกหัดที่3ใส่แค่ตัวสะกดแต่ต้องมีความหมาย ต่อไปแบบฝึกที่4แบบฝึกที่4แบบฝึกที่4คุณครูให้ทำอะไรคะเป็นรูปดอกไม้สวยใช่ไหมคะเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็ คุณครูให้นักเรียนระบายสีดอกไม้ระบายสีดอกไม้ ระบายทั้งหมดไหมคะ ไม่ใช่ให้ระบายสีดอกไม้คำที่ผสมด้วยสระอะเปลี่ยนรูป นั่นก็คือที่มีไม้หานากาศแล้วก็มีตัวสะกดนั่นเอง นะคะแบบฝึกที่4อย่างเช่นคุณครูให้ตัวอย่างไปไหมคะคุณครูให้ตัวอย่างคำว่ารัดคุณครูระบายสีเป็นสีส้มๆอ่อนๆนะคะแล้วก็คุณครูระบายสีคำว่ารัด นักเรียนก็อ่าน พร้อมๆกันเลยรัดโรอะโดรัดนักเรียนก็ระบายสีไปดูคำไหนอีกรถ รถนี่ได้ไหมคะรถ ได้ไหม เป็นสระอะไหมคะ รถไม่ใช่สระอะใช่ไหมคะไม่ใช่สระอะระบายสีได้ไหมคะ ไม่ได้คุณครูให้ระบายสีเฉพาะคำที่ผสมด้วยสระอะแล้วก็มีตัวสะกดแค่นั้นเองนะคะทั้งหมดมีกี่คำเอ่ย นักเรียนลองนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด10คำนะคะนักเรียนหาให้เจอ10คำนะคะระบายสีให้ครบ10คำส่วนสีเนี่ยนักเรียนแล้วแต่นักเรียนชอบเลยสีชมพูแดงเขียวส้มอะไรก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะระบายให้สวยงาม ต่อไป แบบฝึกที่5นะคะแบบฝึกที่5รูปภาพทราบคำนะคะคุณครูก็จะให้รูปภาพมา ให้นักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนเติมคำตอบลงไป โดยคำเหล่านี้ ภาพเหล่านี้คุณครูจะแนบให้พร้อมกับบทเรียนนะคะถ้าใครที่ ไม่มีก็สามารถปริ้นได้โดยที่ว่าคุณครู แนบไฟล์ใต้ คลิปวิดีโอนะคะใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนะคะ เรื่องนี้รูปภาพทราบคำนะคะคุณครูก็ยกตัวอย่าง เช่นรูปอะไรคะรูปวัดคุณครูก็เติมคำว่าวัดลงไปวอะดอวัด ค่ะที่เหลืออีก10ข้อนักเรียนเติมคำให้ตรงกับภาพนะคะ ต่อไปแบบฝึกที่6เติมคำนำคำตอบเติมคำนำคำตอบนะคะก็คือ นักเรียนนำคำตอบจากกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะมาเติมลงไปใน ช่องว่างในแต่ละข้อ คุณครูมีตัวอย่างให้1ข้อ วันนี้บ้านฉันไฟ จุดๆๆเราจะเติมคำว่าอะไรดีนักเรียนก็มาอ่านในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็เลือกมาตอบให้ตรงแล้วก็ให้มีความหมายกับ ประโยคนะคะ10ข้อนะคะนักเรียน แบบฝึกที่7คุณครูให้ทำอะไรเอ่ย ง่ายนะคะเอาง่ายบางคนบอกว่าง่าย เพราะให้แค่นักเรียนโยงเส้น คุณครูให้คำมา10คำ ให้โยงเส้นให้ตรงกับรูปภาพพร้อมมีความหมายอธิบายนะคะคุณครูให้ความหมายอธิบายสั้นๆเลย คุณครูให้ความหมายอธิบายสั้นๆเลย ทีนี้นักเรียนก็โยงไป นักเรียนโยงไป นะคะโยงไปคุณครูให้ตัวอย่างไหมคะ ให้ตัวอย่างของคุณครูก็คือคำว่าอะไรคะ รัง ตัวอย่างของคุณครูคำว่ายังไงนักเรียนก็โยงเส้นมาคุณครูให้ตัวอย่างไปคำว่ารังก็โยงเส้นมาได้1คำละตัวอย่างต่อไปอีก10คำอีก10คำอีก10ข้อนักเรียนก็โยงไปเลยเพราะว่าเราเรียนแล้วใช่ไหมคะในบัตรคำ โอเคเข้าใจนะคะ ต่อไปแบบฝึกที่8ต่อแบบฝึกที่8เนี่ย แบบฝึกที่8นักเรียนทำยังไงต่อคะแบบฝึกที่8 แบบฝึกที่8เนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนเรียงคำ เรียงคำเรียงคำยังไงคะ เรียงคำเป็นประโยคคุณครูให้คำไม่ได้เรียง ตัวอย่างคุณครูให้คำว่าทั้งมีฉันสี แดง คุณครูยังไม่เรียงใช่ไหมคะแล้วก็พอเราตอบว่ายังไงเราต้องตอบ ให้เรียงเป็นคำเรียงเป็นประโยคคุณครูให้คำแล้วก็มาเรียงเป็นประโยคนะคะ ว่า แบบฝึกที่8เมื่อกี้มี10ข้อนะคะมี2หน้านะคะต่อไปเรามาดูแบบฝึกที่9ต่อแบบฝึกที่9คุณครูให้ทำอะไรเอ่ย ฝึกที่9คุณครูให้ นักเรียน เรียนรู้คำนำมาสร้างสรรค์ก็คือให้นักเรียนแต่งเป็นประโยคนะคะแต่งเป็นประโยคแต่งเป็นประโยคยังไงเอ่ยคุณครูให้คำมาคุณครูยกตัวอย่างให้คำว่าอะไรเอ่ยดัง คุณครูให้ตัวอย่างคำว่าดัง โดอะงอดังนักเรียนก็แต่งเป็นประโยคว่ายังไงคะ คุณครูยกตัวอย่างให้แล้วน้องร้องไห้เสียงดังมาก ได้ อ้าวแบบฝึกที่10นะคะแบบฝึกที่10เขียนจำคำบอกค่ะคุณครูจะเขียน ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกนะคะคุณครูจะบอก คำเอาเริ่มเลยนะคะข้อที่1ยักษ์ ยักษ์ สะกดนะคะนักเรียนโยอะกอยักษ์แล้วก็มีอะไรเป็นตัวการันนะคะ ต่อไปข้อที่2วันจันทร์ วันจันทร์ สะกดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3รางวัล รางวัล วอะโนวันไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะสะกดไม่ตรงมาตรา ต่อไปข้อที่4กังหัน กังหัน สะกดคำง่ายๆเลยนะคะ กังหัน ต่อไปข้อที่5รังนก รังนก รังนกข้อที่6ไม้หัก ไม้หัก ไม้หัก ข้อที่7ชาววัง ชาววัง ข้อที่8 ฝรั่ง ฝรั่ง ไปข้อที่ 9 มังคุด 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 ข้อสุดท้าย ตลับ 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 เสร็จแล้วนะคะ นักเรียน ต่อไปเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เตรียมกระดาษคำตอบหน้า 25 เลยอะค่ะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ 10 ข้อ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถไปตรวจดูคำตอบไปดูเฉลยนะคะว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ผ่านนักเรียนก็ย้อนไปนะคะ ย้อนไปศึกษาบทเรียนใหม่ทำแบบทดสอบ จนกว่าจะผ่านนะคะ สุดท้าย บทเรียนสำเร็จรูปของคุณครูเนี่ย ถ้า ชุดบทเรียนสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำชุดบทเรียนปริ้นเองได้นะคะ เพราะว่า เป็นไฟล์ที่สามารถปริ้นได้แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ก็คือนักเรียนสะดวกที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นักเรียนก็สามารถไปเรียนรู้ได้ ถามว่าเรียนรู้ได้กี่ครั้งจำกัดไหมก็ไม่จำกัด เพราะการเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละคน บางคนเรียนรู้เร็วก็ครั้งเดียวก็ผ่าน แต่บางคนเรียนรู้ช้าก็ไปเรียนรู้ 2-3 ครั้งจนกว่าจะเก่ง นักเรียนก็เก่งได้นะคะ ถ้าตั้งใจคุณครูเชื่อว่าถ้านักเรียนตั้งใจเนี่ย นักเรียนก็จะเก่งเหมือนคนอื่นเช่นกัน นะคะ เพราะ บทเรียนสำเร็จรูปนักเรียนสามารถศึกษาได้ที่ไหนก็ได้ อยู่บ้านไปเที่ยวพลางๆอยากจะทำแบบฝึกได้ นักเรียนก็สามารถทำได้นะคะ โอเค คุณครูก็มีเพียง เท่านี้นะคะ ก็ถ้ามีผิดพลาดอะไรประการใดก็ คุณครูก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรที่นักเรียนสงสัยอะไรยังไง นักเรียนสามารถติดต่อคุณครูได้โดยตรงเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ